จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลจ้ะก็มีแนวทางหวยหุ้นไทยเย็นนะจ๊ะของวันที่ 27 สิงหาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางหวยหุ้นไทยวันที่ 27 สิงหาเนาะจ้ะเราก็มาเบิ่งผลหวยหุ้นไทยนะจ๊ะเย็นวันที่ 26 สิงหาก่อนเนาะจ้ะว่าผลออกมานี่ออกตัวใดเนาะจ้ะเราก็ไปเบิ่งกันเลยจ้ะ จากที่เราให้ไปนะจ๊ะเราก็ให้ฟัน0วิ่งรูด1กับ0นะจ๊ะผลที่ออกมานะจ๊ะบนออก991จ้ะล่างออก42จ้ะเราก็เข้าเป็นบนนะจ๊ะเราเข้าบน เป็นตัววิ่งรูดนะจ๊ะตัววิ่งรูด1นะจ๊ะก็ออก91เนาะจะเป็นได้แน่นอนจ้ะผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะพากันได้เห็นได้ไปเอาเป็นแนวทางบ่เนาะจ้ะพากันได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะเนาะสำหรับผู้เอาไปวิ่งรูดนะจ๊ะ จ้ะเฮาก็ไปตามต่อเลยนะจ๊ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นไทยนะจ๊ะของวันที่ 27 กันเลยนะจ๊ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้ตัวใดเนาะจ้ะก็ไปเบิ่งกันเลยจ้ะจ้ะนี่ก็เป็นแนวทางนะจ๊ะสำหรับหวยหุ้นไทยเย็นวันที่ 27 สิงหาเนาะจ้ะเฮาก็ไปเบิ่งตัวเด่นกันก่อนเลยเนาะจ้ะเฮาก็ให้เด่น1จ้ะกับเด่น2ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน1จ้ะวิ่งรูดก็ให้2กับ1ก็ไปเบิ่งโตเน้นแล้วก็โตรองเนาะจ้ะเนาะเฮาก็มาเบิ่งโตเน้นก่อนโตเน้นเฮาก็ให้10จ้ะ12 14แล้วก็16จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งโตรองกันเลยเนาะจ้ะโตรองเฮาก็ให้29 28 27 20จ้ะ เฮากะไปเบิ่งแนวทางนะจ๊ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวเนาะจ้ะ เฮาก็จะให้เล่นนะจ๊ะ ไปกลับนำเนาะ แต่ว่าแต่ละมื้อนะจ๊ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวนะจ๊ะก็จะเข้ายากแน่เด้อจ้ะสำหรับหวยหุ้นเนาะก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะจ๊ะ เฮาก็จะไปแนวทางก็คือฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายกว่านะจ๊ะเข้าเกือบทุกมื้อเนาะ สำหรับ หวยหุ้นนะจ๊ะก็เอาไปลองเป็นแนวทางเบิ่งนะจ๊ะ เป็นได้แน่นอนจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ เห็น ตัวเด่นตัวเน้นกันแล้วนะจ๊ะ มีตัวมักตัวชอบถืออกถือใจกันมาเนาะจ้ะมักชอบตัวใดนะจ๊ะก็เอาไป พิจารณาได้นะจ๊ะว่าเราจะเน้นหนักเน้นเบาตัวใดเนาะ จ้ะเราก็เบิ่งแนวทางกันแล้วนะจ๊ะ ท้ายนี้จ้ะช่องน้องซ่อน ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนนะจ๊ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่เนาะในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซ่อน ชาแนลก็ ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า